บอยพิษณุลูบท้องภรรยาอย่างแสนรักบอกเดือนหน้าจะคลอดแล้ว บอยพิษณุเผยภาพของภรรยาท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้ว ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงตื่นเต้นเตรียมพร้อมอุ้มเบบีตัวน้อย กำลังจะได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวในเร็วๆนี้แล้วสำหรับบอยพิษณุที่ตอนนี้อแมนด้า ภรรยาสุดที่รักท้องใหญ่อายุครรภ์กว่า แปด เดือนแล้วใกล้คลอดเต็มที่เรียกว่ารอลุ้นและนับถอยหลังในเดือนหน้าว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็จะได้อุ้มเบบีตัวน้อยแล้ว ในบ้านก็จะมีสีสันและครื้นเครงสุดๆแน่นอน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาและเขียนบอกไว้ว่า เดือนหน้าแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นกับสมาชิกใหม่ ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนั้น บอยพิษณุบอกว่ารู้แล้วว่าลูกเป็นเพศอะไรแต่ขออุบไว้ก่อน จากภาพจะเห็นไว้ว่าที่คุณพ่อบอย ซ้อมเข็นรถเข็นตระเตรียมข้าวของเครื่องใช้ของลูกไว้หมดแล้ว วิถีพ่อลูกอ่อนกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว แสดงความยินดีกับครอบครัวที่อบอุ่นล่วงหน้าเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา